นะครับ นี่เราก็จับแล้วก็ แล้วเราก็ใช้กุญแจ เลื่อนขันเข้านะครับ ท่อเล็กนะครับท่อใหญ่ต้องใช้แป๊บจะแป๊บสองตัวนะครับ จับตอนนี้ เข้านะครับ สามเข็มนะครับ แน่นนะครับกลัวน้ำรั่วนะครับ โอเค เกี่ยวจะเข้าไม่เท่ากันนะด้านหนึ่งตัดนะครับ โอเค สังเกตลูกศรเข้านะครับ โอเคนะฮะ ต่อมานี่นะครับ ตอนนี้มันเบี้ยวนี่แบบเรา ตอนนี้ตรงไปก่อนนะครับ สวมท่อเช็ควาล์วกัน หลายขั้นตอนเนี่ยนะครับ
โทรศัพท์โตคือดีแท้วะถ่ายจนสิแล้ว
ฮะ ยัง
นะ
เป็นยังไง
มันก็ถ่ายดีดีแท้เนาะ
อืมไม่ว่าละ
แน่นอนแต่ว่าโทรศัพท์โต
ของเขาดีของเขาดี อืม จะ บนวาล์วนะครับ หมุน
คนนั้นน่ะเพิ่นไป เรียนมาจักโมงจักยามคนน่ะ
อืม
คนบ้านโตนั่นล่ะ
ยังไม่รู้เลย
คนบ้านเดียวกันกับโตนั่นล่ะ
ยัง ยังไม่รู้สถานการณ์อ่ะครับต่อนะครับ
ตรง
อืม นี่เราก็หมุนเช็ควาล์วนะลูกศรเข้า ด้านในนะครับ อย่าหมุนผิดด้านนะครับงานเข้านะครับ งานเข้าใครครับเข้าตัวเองนี่แหละ ถูกไหมเนี่ย ลูกศรเข้าในบ้านนะครับโอเค ไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดก็ความซวยมาเยือนนะครับ <laughs> สีน้ำเข้านะครับ เราต้องต่อเชื่อมกับน้ำ ออกนะครับนะ อย่างเขา ต้องมาสัมผัสกันนะครับ ไม่มานะครับ
โอ้เมื่อกี้คือจักล้านว่านี่บ่อีตน
อืม
ฮะ
นี่ก็
ไปจักล้านเมื่อกี้หลายหมื่น
<laughs> สองสามล้านเหรอ
น่าสงสารอยู่
สามล้านครับ
โอ้โห
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กรุงเทพเนาะมักสิเนาะ
รายการปะทู
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
รายตา
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ก็ปรับนะครับ จะมีมือหมุนได้เลยนะครับ ครอบกัน ครอบบังคับอยู่นะครับ ครอบให้ท่อลงนะครับ ใส่ตามฝาครอบนะครับ สึกจะลื่นนะครับไม่ได้นะยี่สิบห้ารอบ อี วี ซี นะครับ สามสิบขึ้นนะครับ เจ็ด แปดเก้าสามสี่สามสามสองสามสามสี่สาม สามเจ็ดสาม สิบ สามสอง ประมาณสามสิบรอบนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ พี วี ซี กับ พี วี ซี นะครับ หนึ่งนิ้วนะครับ ข้องอเกลียวนอกนะครับ พี วี ซี หนึ่งนิ้วนะครับ เชื่อมกันถ้า ไหนดีนะครับ ลองไฟล์ก่อน
ต่ำ
ฝืนไปหรือเปล่านะครับ
อืม อืมสลับต่อกันแล้ว
ข้างในดีไหม
ต่อเสื่อมเข้าไปในพุ่น
ตัวเราจะ งออีกตัวแล้วก่อน
บ่ได้งัด
งัดงัดไม่ได้นะ
พวกนี้ต้องอิสระนะที่ตัวนั้น งัด
ฝืนมากเดี๋ยวท่อแตกนะครับ
กลางนี่
อืม
ลมเข้าน้อยเดียวก็เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยต้องยกนี่หน่อยนึง นิดหน่อยได้อยู่นะ อ้าวอ้าวโอ้น้ำไหลโจกเลย
นะ
คนเปิดน้ำบน นะครับ ต้องรีบต่อกันนะ เขาจะใช้น้ำนะครับ ไหนดีว่าลงอีกตัวหนึ่งไหม ไม่ได้เองนะครับต้องพับเองโอ้
ต้องซื้อพัดลมผนังมาติดเทมันเนี่ย ติดพัดลมโคจรผนัง พัดลม พัดลมติดผนังนะ เดี๋ยวค่อยเย็น สันล่างเนี่ย
ลงล่างเดี๋ยวมั้ง นี่ขึ้นบน ประมาณคืบหนึ่ง พอตามใจช่างนี่แหละ ปั๊บ นี่ นิดหน่อย
พับเสร็จนั้นกลับเข้าไปก่อน
อืม เฉียงมา
มันจะเอียง
อืม
ตัดต่ำลง
มันไอ้นี่มันเอียงลงอีกแล้วท่อตกรถเนี่ย นิดหน่อยได้นะ
โอ้ท่อมันเอียงเลย
อืมท่อนั้นมันเอียงลงอย่าง ที่มันตั้งไว้เอียงแล้วนะครับ
ท่อมันเอียงไปลงมาแล้ว
หลักเมตรหรอ จะต่อตรงนี้ไปเลยนะครับ กาวนอกในนะครับ สามหาหกคนแล้วเนี่ย เอียงตามเดิมเขานะครับ เอียงก็ต้องเอียงตามนะครับ ทีนี้ใส่นี่ ประมาณนี้ สิบสามเซน
ตั้มตั้มกลับมามาไปถึงจักโมงเลย
ครับ
หมู่บ้านเนี่ยเพิ่นให้เฮ็ดก่อสร้างจักโมง
สามเซนแล้วครับ
เก้าโมง เก้าโมง ประมาณนั้น
แล้วจะเสร็จบ่
ฮะ
แล้วเสร็จบ่ นี่ก็สี่โมงแล้ว
เสร็จ
บ่เสร็จจะกองไว้
ชุดนี้นะครับ
โอเคอะไรไหม
แม่ได้ยินจะบอกเพิ่นว่าหกโมงเด้
ครับครับครับ
ฮะ
บอกบอกสร้างสร้าง
อืม
หกโมงเพิ่นว่า
อืม
เหรอครับ
นี่ครับ
อ้าวไอ้ผมโทรไปแล้วรอบนึงอะสอบถามเรื่องไอ้รถผมเอาเข้าเคลมไม่ได้
ต่อข้างงอเชื่อมต่อนะครับ
อ่า ของชื่อมอม้า
กับเช็ควาล์วนะครับ
เก้าห้าศูนย์สอง นัดพรุ่งนี้อะครับ
ครับนะครับ
โทรสอบถามว่า
ขอนิดนึงนะครับ นี่เราก็ตัดกะให้พอดีเชื่อมต่อนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ จะง่ายหรือจะยากนะ
อ่า
น่าจะได้อยู่ครับยกสวมนะครับ
มิตซูบิชิครับ ไอ้ไททันนะ ใช่ครับเคลมสี ตอน
เกี่ยวในก่อนนะครับได้ด้านใน
กันชนท้าย
ต่อด้านในกัน เรามาทาตัวนอกนะครับ
แป๊บนึงนะ
ยกนิดนึงนะ สวม โอเคครับ
อ่าคุณชัยสิทธิ์เหรอ
โอเคครับ ก็จะได้รูปแบบเอียงๆหน่อยนึงนะครับตาม สถานการณ์บังคับ
ผมเพิ่งโทรมา
ครับ
ห้า ไอ้เก้าห้าศูนย์สอง
โอเคครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
โอเคตอนนี้แล้วก็
ศูนย์สามศูนย์
น้ำเข้าเราอ่ะ
สี่หกสี่ ได้ได้ ไททันครับ ตัวใหม่สีดำตัวใหม่ครับ
น้ำเข้าน้ำออกเราเชื่อมแล้วนะครับ
ครับผมรบกวนด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
ขาดสามทางตัวหนึ่งนี่วะเนี่ย ใส่สามทางนี่อีกตัวนึงเนี่ย อันนี้อีกตัวนะครับมาเข้า น้ำออกนะครับ นี่น้ำวิ่งไปเข้าแทงนะครับ นั่นเลย
แบ่งแล้ว
อืม
แบ่งดีดิ
ต้องมองว่าใส่ไม่ได้ใส่นี่แหละ
การเล่นไฮโลก็กักกักไว้ก็ได้เด้เนาะ
อืม จัดเผื่อให้ดีนะครับ ไม่งานเข้าตัวเองนะครับ
กาวเวลาโทรหา นั่นนั่นนั่น หนักกว่านี้ได้ ได้หรอกถ้ากาวเวลา
ต้องลองโยกกันนะพอดี
เอียงเอียงเอียงนะ เอียงไปทางพลังพวกนี้ก็สิใส่ได้บ่ ยกโยกนำเอียงนำ สิใส่ตัวใดก่อน ใส่ตัวนั้นก่อนบ่ ใส่ตัวทางนั้นก่อน
เอาหน่อยนึงนะครับ พอดีนะครับ
โอ้สิบสี่แล้ว
สิบสี่ก็หยุดก่อน